ครับพานเตยเอาอีกแล้วครับพี่น้อง บู
มาลุ้นกันครับท่านเตาครับ
ใส่สวยแล้วครับพี่น้อง อู้ลำโลเลยพี่น้องอุ้ยพานเตยเกือบลุดเกือบลุด เกาะปากหน่อยๆอู้ ใส่ไงครับพี่น้องอ๋อตัวนี้ไหม โอ้ สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสมองสมองกันแล้วครับ วันนี้ก็มาพอกับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับผม วันนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับพาพี่น้องมาใส่เบ็ด คือเก่าครับพี่น้องอ่างเก็บน้ำของหลวงรัชโลธรครับ วันนี้ก็มาพร้อมพานเตยครับผม
สวัสดีครับท่านเตยครับ
ครับมาหอดกับบ่ต้อง เบาหลายครับผม พาพี่น้องไปใส่เบ็ดเลยครับ ลุยเลยครับวันนี้ แดดดีครับ มันเลิกตีพันเตยนะ เลิกวันละ มาไม้ใหม่ครับฟังทางไม้ ลองมันครับไม้นี้ยังไม่ทันได้มาเลยครับปีนี้มันจะมาเท่าไหร่ครับไม้นี้ ให้พานเตยใส่ครับ ใส่ไปจากหลังทั้งหมด เข้าไปพุ่นเลย ครับกระเดิดบอลดี นี่ครับ บรรยากาศการใส่เบ็ดพี่น้อง วันนี้สงสัยเสียทอนคักมาเลยมึง อู้ เสียงปลาบอล ไปครับ กับการใส่กันง่ายๆคือเก่าเลยพี่น้อง นี่ครับ แกะเอาแต่หัวหอยครับ นี่ครับ ปานเตยใส่เบิ่งครับนี่ครับ ข้างล่างลงบ่ล่ะ ตื้นบ่ หยับลงมาอีก นี่ครับพยายามให้เหยื่อถึงพื้นครับพี่น้อง ข้างล่างมันโล่งๆครับ หาไม้ที่ เลือกไม้ที่ข้างล่างโล่งๆครับ ถึงหกบ่เป็นหยังครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยว ใส่เบ็ดแล้วก่อนนะครับจังค่อยมาลุ้นน้ำกันตอนยามนะครับ หลังจากที่เราใส่แล้วพาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับผม เป็นไดพันเตย ครับผม ช่องหากินเลาะทุ่งครับฝากติดตามได้ด้วยครับ แม่นครับผม หลังแรกบ่ถือครับ เดี๋ยวเป็นรุ่นหลังต่อไปเลยครับ ไปรุ่นเบิ่งครับพันเตยครับ พันเตยว่า เห็นมันเด่นดีนะ ใส่ เยื่อหอยครับ เป็นได อยู่บ่
โอ้
อยู่ครับ
ตึงเลย
เตยว่าตึงๆแล้วพี่น้อง อยู่บ่พันเตย
เอาไปพอ
เห็นบ่ล่ะ
ไม่อยู่
ตามสายเบิ่ง สู่มือบ่ล่ะ
หาป่า หาไปดูเลย
เฮ้ย
หาไปดูเลย
เห็นบ่ นี่เดี๋ยวเสือกไหม นั่นดิปลาไหมอู้นั่นดิเห็นตัวหัวมันนั่นนั่น อู้ใส่สวยอยู่ อู้ แต้มแรกแหกมันครับ แต้มแรกแหกมันครับผม
เดี๋ยวโยม
ใส่ เห็นมันดินๆอยู่ ปาดเตยเห็นแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกแหกมันครับ มีแล้วมาว่าตัดเลย
เอา
เดี๋ยว
<laughs> ยำโยมไปว่าแม่นเหรอเด้อวะ
เรียบร้อยครับ แต้มแรกแหกมาใส่งามๆครับ ครับพันเตยเอาอีกแล้วครับพี่น้อง บู ใส่โล่เลยตัวนี้ มันตายครับเอาไว้โดนไหล สวยงามครับ ปลามันอยู่ตามอันนี้ทั้งสี่แหละครับตามปลาทั้งสี่แหละ เขา แม่นครับ สวยงามครับผม ต่อเนื่อง ครับ
ฮะ
เอาเคยเฮ็ดอยู่ตัวเอา
ก็ถือแล้ว
ไม้ไผ่หรือคันเบ็ดน่ะเอาเบ็ด ผูกไว้ปลายแล้วก็แย่ๆหูกบน่ะ วิธีเอากบน่ะ
ถือว่า
กบหน้าแล้ง
ครับ สงสัยเข่งๆอยู่เลยพันเตย
เข่งแล้ว
ฮะ
เข่งแล้ว ถือแล้ว ตอนเขาใส่ซื้อ
บ่ บนเบื้องล่างนี่น้ำกันครับพี่น้อง สายเข่งอีกแล้วครับ เป็นไงพันเตย อยู่บ่ ปลาหยา โอ้โห โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วครับอยู่ครับอยู่ ท่านตายท่านตาย ฮะ ตายแล้วบ่ ใส่สวยอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง งามๆอยู่ครับ ตัวใดวะล่ะหัวคือเป็นจังซี่วะ ปลาไม่ยังเหยียบมัน ตับอย่างเดียวครับตัวใดกินเลย เรียบร้อยครับ เป็นรุ่นหลังต่อไปน้ำกันครับผม ครับ แต่ว่าเอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ดินบ่ ดินแห้งบ่ เอาแล้วครับพี่น้อง ใหญ่บ่พันเตย
โตอยู่
ฮะ
โต
บ่ สูงมืออยู่บ่ กำลังไล่ตามสายอยู่ครับอู้อู้ สายยาวครับฮะอู้ขาดปลาครับ
ขาดปาก ไปเลย
แต่ว่าสายเข่งๆพี่น้องหลุนมึงครับว่าอยู่หรือไม่อยู่ครับ
ห้อยดึงใส่
เห็นบ่ ตามครับตามกำลังตามสายอยู่ครับพี่น้อง อยู่บ่ นั่นดิอยู่ตายครับพี่น้อง โอ้เรียบร้อยเลยครับ เป็นปลายดาบครับ เกือบหลุด ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม หลุดหลังต่อไปน้ำกันเลยครับ นี่ใส่บ่นั่นหลังหนึ่งหลุดเบื้องหลังนี้น้ำกันครับพี่น้อง ท่านเตยว่าสีเข่งครับ ตามครับตามสายไปแล้วครับ ปลาพักกระฉูดได้พี่น้อง
ตาย
อู้ ตายครับผม โอ้ตายแล้วครับ ว่าไว้บนบันไดไหม ตายไว้
เติบแล้วเราไปโดนไหน
สามารถใส่แล้วเนาะ เรียบร้อยครับ ก็อันนี้ใส่สามหลังครับรุ่นเบิ่งว่าสิตึกยักตัว ใส่ยักแต้ม ใส่แล้วพันเตยนี่เบ็ดนี่พันเตย ใกล้กันนี่ รุ่นเบิ่งครับ เข่งบ่พันเตย ใส่เข่งบ่ บ่เข่งอีกแล้ว รุ่นเบิ่งครับ บ่ถือครับหลังนี่ นี่อีกหลังนึง
มาลุ้นกันครับท่านเตาครับ อยู่บ่
โอ้สายเข่งตึงแล้วพี่น้อง พันเงาใหม่ โอ้ยพัน
อยู่บ่ล่ะ ไงบ่
ท่านเห็นตัวปลาอยู่ โอ้สูง โอ้ไม่ได้ โอ้ดึงสูง
ไงบ่
โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่พันตัวใหญ่อยู่
3 โลบ่
ใหญ่พี่น้อง นี่ครับ
สวย
สวยแล้วครับพี่น้อง กินบนรถกันเลย โคตรใหญ่ครับ เรียบร้อยครับ สายเข่งอยู่หนึ่ง
ถูนี่เลย ต้องให้เหยียบ โอ้โห
อู้สูงมือสูงมือพันเตยไว้สูงมือครับ สูงมือเลยบ่
เหยียบ
ไอ้สายเข่งเข่ง พันไว้หลายรอบครับกันตัวใหญ่มันดึง เอาแล้วครับ รอลุ้นมันครับติดตามมันครับว่าใหญ่หรือน้อยครับ ตอนนี้ยังพันเห็นตัวปลาครับแต่ว่าพันเตยว่ามันดึงสูงมือแล้วครับ พันเตยสิตามไปเบิ้งครับพี่น้อง
ได้เหยียบไหม
ฮะ
เหยียบมันจม
อู้ทะลุลงเลย ข้างล่างมันโล่งนะครับข้างเทิงมันหกอยู่แต่ข้างล่างโล่ง
สูงมือ
ใหญ่วะ อู้สูงมือครับอู้ อู้ลำโลเลยพี่น้องอุ้ยพันเตยเกือบลุดเกือบลุด เกาะปากหน่อย อู้ ใส่ไงครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เรียบร้อยครับ อู้ว่าแต่สิบ่มีให้เห็น เห็นอยู่ เรียบร้อยครับผม ใส่งามๆครับ ติดตามต่อครับผม นี่ครับนี่ก็ถือว่ามันอยู่นะครับ ใส่เบ็ด60หลังนะครับ ใส่เบ็ดบ่หมดครับ ลุ้นต่อครับ เป็นไงพันเตย เข่งวะ ลุ้นมึงอีกครับ โอ้โหแห้งยีแดดไหม สุดยอดเลยพี่น้อง ขนาดใส่แต่เช้ายามแต่เช้าเลยนี่ สูมือบ่ละพันเตย หก โอ้หกแห้งพี่น้อง ดูวะอู้ขาดปากพี่น้อง เสียดายครับ โอ้ พันเตยใส่เป็นแป้นครับ ถือเสือนั่นตายเลยครับพี่น้อง มันดิ้นบ่ได้มันพันหญ้า นี่ครับมันสิกินใส่เป็นแป้นก็กินนะพี่น้อง นี่ครับ ใส่น้ำ ก็ มายาลาบกอเดียว เรียบร้อยครับคุณใส่งามๆดีครับใส่ปลาเค็ม
ตายสุดนี่
ตายตัว กินเลิก กินเลิกอีกเอาละครับพี่น้อง สามหลังสุดท้ายครับสามหลังสุดท้าย เบิ่งน้ำพันเตยครับ โอ้โหใส่ไงใส่ไงครับ
เกือบรุด
เกือบรุดพันเตยใจฮะ
แล้ว เอาผมมาใส่
เอา จับตัวปลาเลยไหม เออ เอาใส่เลย โอ้โห เฮ้ยจับไป เรียบร้อยครับโอ้ยตื่นเต้นเกือบหลุด ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง มาเดี๋ยวใส่อีกหลังนึงใส่ มันถืออีกทีก็ดิน เห็นลงครับ ปลามากินช่วงท้าย ถือว่า ฮะ เดี๋ยวหลุนหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง ให้พันเตยเข้าไปครับอยู่ในอุ้ม พุ่น มันลากไปพุ่นพุ่นมันลากไปพุ่น เขาคิดว่าถือกี่ดอก ว่าได้ยินเสียงมันดินไหม พุ่น อยู่บ่ อยู่บ่พันเตย
ลำลูกมัน
ฮะ
ลำลูก
ลำโลบ่ ลำโลครับพันเตยว่าลำโลครับ หลุนมันครับเป็นหก เพื่อจะเอาได้ครับแต่ฮะลำโลอีหลีบ่ โอ้ สมพอมันดินแห้งยินเสียงดินอยู่ โอ้พี่น้องตัวนี้ กินเลิกบ่
เกือบรุด
ฮะ
เกือบรุด
บ่ อ๋อ อ๋อตัวนี้ไหม โอ้ ทีเด็ดเลยครับพี่น้อง อ๋อ
เกือบรุด
เกือบรุดครับ โอ้ พอได้ยินเสียงมันดิน
แกะยาก
แกะยาก
เหลือตรงไหน ตัดได้บ่
ตัดเลยตัดเลยแกะยาก เสียเวลาเลย มีดมา นำมันโหลด นั่นแหละเรียบร้อยครับ โอ้ มาอยู่เลยพี่น้อง คุณโอ้โหเราไปเบิ่งผลงานอยู่รถนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งครับ
ไม่ตายบ่
บ่ตายดอกวันอันนี้ตัวนั้นเทลงมาเลย
แบ่งเขากินได้นี่
เทลงกันเลย ตัวตาย นี่ครับ งานรวมๆของเขาครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับ พี่น้องวันนี้ก็ถือว่าหมานพอสมควรอยู่นะครับอันนี้ตัวเป็นครับนี่ตัวตายครับรวมๆกันกับถือว่าหมานอยู่นะครับ เลยที่เขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้ พันเต่ากับพันเตยนะครับสำหรับคลิปนี้พันเต่ากับพันเตยก็ต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ